เราไปดูเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ เชิญคุณผู้ชมนะคะและคุณอัชวินไปดูด้วย
ครับ
ไม่น่าเชื่อสสชาวออสเตรเลียรายหนึ่งค่ะ ไปโชว์จุดไฟเผากลางแม่น้ำทำได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูคลิปภาพนี้กันก่อนนะคะ เพราะว่าคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็คือสสจากพรรคกรีนของออสเตรเลียค่ะ ชื่อนายเจอร์มี่บักกิงแฮมนะคะ บอกว่าตอนนี้แม่น้ำดังกล่าวเนี่ยก็คือแม่น้ำคอนดาไมค่ะที่รัฐควีนแลนด์ได้รับผลกระทบจาก
ครับ
เหตุการณ์แฟรงกิ้งอยากรู้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยแล้วกันค่ะ เพราะว่าเขาโชว์จุดไฟและติดด้วยนะคะ กลางแม่น้ำด้วยค่ะ
จะเป็นยังไงนะ
ค่ะ บอกว่านะคะว่าที่ผ่านมานะคะ อุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากการขุดเจาะน้ำมันเขาเรียกว่าแบบแฟรงกิ้งนี่แหละค่ะทำให้เกิดก๊าซมีเทนออกมา
Holy
ดังนั้นเมื่อจุดไฟปุ๊บเนี่ย
unbelievable! A river on fire!
ไฟเลย ขึ้นทันทีนะคะกลางแม่น้ำถือว่าเป็นเรื่อง ที่น่าเหลือเชื่อเขาพูดอยู่ตลอดเวลานะคะ
Don't let it burn the boat.
ว่าเหลือเชื่อจริงๆ ไฟกำลังไหม้แม่น้ำแล้ว ทั้งที่ตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำทั้งสายเลยนะคะการแถลงการของนายบักกิงแฮมระบุว่าพบก๊าซมีเทนขอโทษนะมีเทนค่ะในแม่น้ำคอสซาไมใกล้กับเมืองชินจิลลานะคะตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อปี
Holy unbelievable!
2555 ถือว่าเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่บริษัท 3 แห่งเริ่มดำเนินการขุดเจาะเพื่อผลิตก๊าซธรรมชาติจากชั้นของถ่านหินในบริเวณที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งการผลิตนี้ต้องใช้วิธีดูดน้ำจำนวนมากออกจากหลุมเจาะ แล้วก็ดึงก๊าซที่อยู่ตามชั้นถ่านหินออกมาโดยเขาบอกนะคะว่าภาพที่เห็นในขณะนี้บอก
Says a thousand words.
อะไรได้มากกว่าคำพูดเป็นพันคำ
Have a look at this.
และบอกว่าการ
The Condamine River in southwest Queensland
ขุดเจาะน้ำมันแบบแฟรงกิ้งเนี่ยอยู่ห่างออกไปเพียงแค่กิโลเมตรเดียวเท่านั้น
on fire. The fracking just a kilometre away,
ทำให้เกิดก๊าซ มีเทนรั่วไหลออกมาก่อนจะปิด
methane coming up, and now the river is alight.
ท้ายว่าการที่ น้ำจุดไฟติดได้นั้นเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อที่สุด
Unbelievable.
ที่เขาเคยเห็น
The most incredible thing I've seen, a tragedy in the Murray-Darling.
มาและถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมสำหรับภูมิภาคนี้ด้วยค่ะ
อ๋อสุดท้ายแล้วก็
เนี่ยเดี๋ยวดูเลยนะคะว่าเขาจุดมาแล้วไฟมันลุกขึ้นมาทันทีเลยแสดงว่ามีแก๊สมีเทนค่อนข้างเยอะ
ก๊าซมีเทนเยอะนะไม่ใช่เป็น
ใช่ค่ะ
magic หรือเวทมนต์เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ
อันนี้เขาค่อนข้างเป็นห่วงนะคะเพราะว่าถือได้ว่ามีการผลิตก๊าซมีเทนหรือว่าพวกก๊าซธรรมชาติมากขึ้นด้วยในภูมิภาคนี้ค่ะ